สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Legendary Bounty Tobin Winfield พร้อมบอกจำนวนเงินกับทองที่จะได้ในระดับ ห้า ดาวนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนจะเริ่มภารกิจเลยนะครับผมผมก็แนะนำให้ซื้อขวดเพิ่มเลือดระดับสองมาใช้เยอะเลยนะครับเพราะรอบนี้เนี่ยเราจะเจอศัตรูเยอะมากๆเลยนะ
Winfield of
ส่วนปืนเนี่ยก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับผม
cries when a corrupt politician gets
โดยช่วงแรกของภารกิจนะครับผมเขาเนี่ยก็จะให้เราไปหาเจ้าโทบินที่ตีฟแลนด์นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะรออยู่ที่นั่นเลยนะโดยเขาก็จะบอกเราว่าเขาเนี่ยโดนแก๊งตามล่าอยู่เดี๋ยวเขาเนี่ยจะเอาเอกสารให้เราแล้วก็ยอมให้เราจับแบบง่ายๆเลยนะครับ
It's not them. Thank the Lord. I'm here. I'm here. You got me. I come willingly, but uh,
หลังจากฟังเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยขี่ม้าตามไปเลยนะครับผมโดยมันก็จะสุ่มสามเส้นทางนะที่มันจะพาเราไปเอาเอกสารที่มันจะให้เรานะครับผม
There will be no shenanigans.
สำหรับเส้นทางแรกนะครับผมมันก็จะพาเรามาทางนี้นะให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตว่าหากมีจุดแดงๆนะครับผมก็ให้เตรียมปืนไว้รอเลยนะครับเพราะพวกมันเนี่ยจะพาพวกมาจากการเจ้าโทบินเนี่ยเยอะมากๆเลยซึ่งจุดนี้เนี่ยมันจะไม่มีที่กำบังให้เราเลยนะครับผมผมก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยพยายามอย่าอยู่เฉยนะครับแล้วก็กินยาเพิ่มเลือดสม่ำเสมอนะ สำหรับเส้นทางที่สองนะครับผมมันจะพาเรามาทางนี้นะครับโดยหากเพื่อนๆเห็นสะพานข้างบนแล้วเนี่ยก็ให้เตรียมปืนไว้เลยนะครับผมเพราะว่าศัตรูเนี่ยจะดักรอเราอยู่แล้ว พออีกสักพักนึงเนี่ยมันก็จะมีเกวียนของศัตรูนะครับผมขี่มานะก็ให้เราเนี่ยยิงพวกที่มากับเกวียนก่อนนะครับคนขับเนี่ยอย่าเพิ่งไปยิงนะเพราะเราจะใช้เกวียนของมันเนี่ยเป็นที่กำบังให้เรานะครับผม หลังจากได้เกวียนไปที่กำบังนะครับผมก็ให้เราเนี่ยยิงศัตรูที่มากำจัดเจ้าโทบินไปเรื่อยๆเลยนะครับผม สำหรับเส้นทางที่สามนะครับผมมันจะพาเรามาทางนี้นะโดยสำหรับเส้นนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมปืนไว้ตอนกำลังจะข้ามแม่น้ำนะครับผมเพราะพวกมันเนี่ยจะดักเราเพียบเลย หลังจากที่ข้ามแม่น้ำมาได้นะครับผมเจ้าโทบินเนี่ยก็จะมาหลบที่ต้นไม้ต้นนี้นะให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ก้อนหินก้อนนี้นะครับผมเป็นที่กำบังนะครับเพราะเราเนี่ยจะได้รับมือพวกที่มาจากการโทบินเนี่ยได้ง่ายนะครับผม และหลังจากที่เพื่อนๆจัดการศัตรูได้หมดแล้วนะครับผมเจ้าโทบินเนี่ยก็จะพาเราไปเอาเอกสารต่อเลยนะโดยแต่ละจุดเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผม โดยหากเพื่อนๆในเส้นทางแรกนะครับผมเจ้าโทบินเนี่ยก็จะพาเรามาจุดนี้นะโดยหลังจากที่โทบินบอกตำแหน่งเราแล้วเนี่ยศัตรูก็จะโผล่มาเล็กน้อยนะครับผมให้เราเนี่ยจัดการก่อนเลยนะครับแล้วค่อยหยิบเอกสารนะ
I'm sure you won't be disappointed. Help!
โดยหากเพื่อนๆในเส้นทางที่สองนะครับผมก็จะพาเรามาทางนี้นะครับโดยจุดนี้เนี่ยศัตรูเนี่ยจะจัดการยากหน่อยนะเพราะว่าหญ้ามันเยอะนะครับผม สำหรับเส้นทางที่สามนะครับผมมันจะพาเรามาทางนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยยืนบนก้อนหินก้อนนี้นะครับผมเพราะว่าจากจุดนี้เนี่ยเราจะเห็นศัตรูที่จะมาจากการเจ้าโทบินทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเก็บเอกสารได้แล้วนะครับผมเจ้าโทบินเนี่ยก็จะขอแล้วว่าอย่ามัดเราได้ไหมเดี๋ยวเราเนี่ยจะขี่ม้าตามไปเองให้เพื่อนๆเนี่ยจับมันมัดเลยนะครับผมเพราะว่าหากเราปล่อยให้มันขี่ม้าตามเรามาเนี่ยพอหลีของมันตามมายิงมันนะครับผมมันก็จะขี่ม้าหนีนะซึ่งมันเนี่ยก็จะโดนยิงตายด้วยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าเราจะต้องเล่นใหม่นะเพราะว่า bounty ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอาศพไปส่งได้แต่เงื่อนไขก็คือมันต้องตายหลังจากที่มันพาเราไปเอาเอกสารแล้วนะหากตายก่อนหน้านั้นน่ะจะถือว่าภารกิจ fail นะครับผม ซึ่งระหว่างทางกลับนะครับผมก็อาจจะเจออริของโทบินเนี่ยตามมานะครับซึ่งถ้าหากเลือดของโทบินเหลือน้อยเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะตายคาม้าเราได้เช่นกันนะดังนั้นเนี่ยหากไม่อยากให้มันตายนะครับผมก็พยายามป้องกันมันในช่วงแรกๆนะครับผม พอถึงหมู่บ้านนะครับผมก็จะเป็นอันเสร็จภารกิจ Legendary Bounty Tobin Winfield นะครับผมและนี่ก็คือจำนวนเงินกับทองที่ได้จากภารกิจนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะสรุปได้ว่าตายกับไม่ตายเนี่ยได้เงินต่างกันไหมนะครับมาดูกันเลยดีกว่าครับ
Judge will be friendly.
Job well and truly done.
สรุปแล้วนะครับผมภารกิจของ Tobin Winfield เนี่ยก็เป็นภารกิจที่ยากภารกิจหนึ่งเลยนะครับผมเพราะ
That there is what the state deems their worth.
ในช่วงแรกเนี่ยเราต้อง ปกป้อง bounty ของเรานะครับผมโดยหากทำตายตอนช่วงแรกเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นใหม่ด้วยนะแล้วหากทำตายตอนกำลังจะไปส่งตัวเนี่ยก็ได้เงินน้อยอีกนะครับผมดังนั้นเนี่ยหากจะทำภารกิจนี้เพื่อเอาตังค์นะครับผมผมว่าไปทำภารกิจอื่นดีกว่า และนี่ก็คือทั้งหมดของ Legendary Bounty Tobin Winfield นะครับผมหากมีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับหากชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าเจอกับ Legendary ตัวไหนเนี่ยมารอดูกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ